เอาละครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งช่วงกับรายการนะฮะ Race Show ครับเป็นช่วงสกู๊ปของลูกค้าเราอย่างคุณโต้งพรหมนิมิตนะครับสวัสดีโต้งครับ
ครับสวัสดีครับ
สกู๊ปทุกอาทิตย์เลยเบื่อไหม
โอ้ยไม่เบื่อ
ลูกค้าเยอะเปล่า
โอ้เนี่ยดูสิฮะเนี่ย
happy มากต้องขอบคุณคุณผู้ลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะแล้วที่ชมรายการ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
Race Show ด้วยนะฮะพี่โต้งมีอะไรจะฝากบอกลูกค้าไหม
ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะอุตส่าห์ไว้ใจผมหน้าก็โจร นะไว้ใจได้ฮะไม่ขี้โกงครับ
แน่นอนคุณผู้ชมนะฮะเราซ่อมล้อได้ทุกรูปแบบแล้ววันนี้เป็นเคสของ
อันนี้เด็กๆเลย
ล้อสแตมฟอร์ดนะฮะ
ครับ
อันนี้เบียดฟุตบาทมาอยู่ที่
ไปอร่อยเหาะมากับฟุตบาทมาอันนี้ง่ายๆเด็กๆเลย
นะครับ เป็นการเบียดฟุตบาทนะอันนี้เราซ่อมง่ายๆแบบที่เราเคยทำคือ
CNC โจ๊ะเดียวจบ
โต๊ะเดียวจบใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ผมว่าชั่วโมงเดียว
เอาจริงๆชั่วโมงเดียวนี้บอกเผื่อ
อันนี้ชั่วโมงเดียว
นึกวันนี้นี่คือบอกเผื่อแล้วจริงๆทำจริงๆก็ประมาณ20นาที
เพื่อแล้ว ใช่ฮะใช่ใช่
นะฮะคือเร็วมากคุณผู้ชม one stop service มาจอดกินก๋วยเตี๋ยว2ชาม
ครับ ก็
กาแฟแก้วหนึ่งกลับบ้านได้นะฮะราคาเท่าไหร่ครับซ่อม
ครับ ครับ อันนี้500ฮะ
500 บาทเท่านั้น
เสนอลูกค้าไป500นี่ฮะสดๆเลย
รู้ถูกมากเลยนะ
ครับ
แล้วล้อจะเงาหมดเลยขอบข้าง
เงากริก
เหมือนล้อใหม่
เหมือนล้อใหม่เลยครับ
เผลอๆเขาจะถอดอีก3ล้อทำด้วย
นั่นนะฮะ
นะฮะคุณผู้ชมสามารถรับบริการแบบนี้ได้เดี๋ยวเราไปชมดีกว่าว่าทำออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรกับเครื่อง CNC ของพี่โต้งที่คุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
เครื่องราคาเท่าไหร่นะ
ก็7 บาทฮะ
7 ล้าน
ครับผม
เครื่อง 7 ล้านนะฮะทำให้คุณผู้ชมแต่ว่าเป๊ะจริงผมการันตีเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ดูว่าสภาพของมันเป็นอย่างไรครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเวลาผ่านไปเพียงแค่20 นาทีเท่านั้นนะฮะล้อก็ออกมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ที่เป็นขี้กากเป็นรอยอะไรที่ขูดนะฮะตอนนี้มิดเทียบทุกอย่างดูดิกิฟเลย
ครับ หายไปแล้วครับ ครับ
คุณผู้ชมครับอันนี้ราคาเพียง
รูปและลื่น
500 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับ
500 ครับผม
คุ้มจริงๆสนใจรับบริการโทรเบอร์อะไรครับ
081ครับ6565333 02 222 6433ครับ
โทรหาพี่โต้งพรหมนิมิตได้ตลอดเวลาคุณผู้ชมครับแล้วอยากจะซ่อมล้อแบบนี้สุภาพบุรุษสุภาพสตรีซ่อมได้หมดนะฮะ
ฮะ
นี่ขอบคุณพี่โต้งด้วย
ครับ
นะครับชมช่วงต่อไปของรายการเรชโชว์ครับ